เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile Metro Royale วันนี้เราก็จะมา เล่นด่าน 3 กันนะครับ ด่าน 3 ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องมีของมูลค่ามากกว่า 150,000 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นได้ แล้วก็ถ้าคุณตายโอกาสที่ไอเทมจะสูญเสีย ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาเจอกับน้องโลฮาน อีไดแล้วก็ โกโดเกมเมอร์นะครับ โอเค เป็นน้องที่ร่วมเล่น PUBG มาด้วยกันนานครับ โดยเฉพาะซีรีส์ Metro โอเค ใส่กระสุนให้พร้อม เตรียมตัวครับ
เดินหลังริมเขาไปนะพี่ มันมีตี้ใกล้ๆเรา เฮ้ย
มีที่อยู่ใกล้ๆใช่ไหม ตายละ มีใครยิงปืนระเบิดเนี่ย
อยู่นั่นเหรออยู่นี่
ข้างหน้า ข้างหน้า
จะโผล่มา
โอ้โห ยิงไม่หยุดเลยเว้ย เฮ้ย เจอแล้ว อย่าโผล่มานะ อย่าโผล่มานะ หลบก่อนหลบก่อน
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
อย่าเพิ่งดัน อย่าเพิ่งดัน อยู่ตรงเนินก่อน ใช้ความได้เปรียบ
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
ตายซะ
ตัวผม5ดาวนะ
เสียดายคลิปนี้ไม่ได้เอาระเบิดมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคครับ ข้างหน้ามีการยิงกัน เฮ้ย ระวัง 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 เป็นไรหรือเปล่า เป็นไรหรือเปล่า
อยู่ตรงไหนอะ
ตีไหม ตีไหม
ตีใหม่ เอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน
แม่น้ำอ่ะอยู่แถวแม่น้ำ
ดาวหนึ่งตรงรถดาว
ตรงรถแล้วใช่ไหม ตรงรถใช่ไหม ไป ไป บุก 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 บุก
ซ้ำให้หน่อย
โอ้ย หัวแตก ไปช่วยแล้ว ช่วย ล้มแล้ว ล้มแล้ว มาแล้ว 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 ช่วย ช่วย ปืนนี้นี่ยิงระยะไกลค่อนข้างดีนะ แต่ระยะใกล้นี่แบบ สู้ยากครับ สู้ยาก เปิดกล่องก่อน เฮ้ย เก็บฮะ Thank you
ไปเนี่ยตรงนี้มี MK ด้วย
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้มี MK ม่วง
MK ม่วงเหรอ โอ้ สุดยอดเลย มาเลย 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 โอ้โห สุดยอดไปเลย โอเคครับ ปืนไรเฟิลทั้งสองกระบอกแล้ว เอากระสุนให้อันนี้ก่อน ปืนนี้ damage แรงกว่าครับ แต่เอา กระสุนมาใส่นี่ดีกว่า อันนี้ยิงรัว เผื่อศัตรูมาใกล้ๆ โอเคครับ ตามโลฮานไปครับ ตอนนี้เราก็ใส่ชุดกันรังสีแล้ว เอาของใส่ในช่องก่อน
เบอร์สี่เบอร์สี่ เอากระสุนไหมครับ
โอเคครับ วิ่งตามไป เปิดกล่องนี้ก่อน เปิดกล่องนี้ก่อน เผื่อได้ปืนยิงพลุครับ เราจะได้กลับบ้านได้
Okay.
โอเค เปิดแล้ว เฮ้ย เอามา ได้ปลอกกระสุน ถ้าแบบมีทีมดีแล้วเล่นด่าน3นี่แป๊บเดียวรวย รวยมากๆครับ โอเค ตามไปครับ
ระวังเจอคนนะ ตรงนี้บอทโดนยิงไปแล้ว ตรงเนี้ย
บอท
บอทโดนยิงไปแล้ว
โอเค บอทโดนยิงไปแล้ว
Enemies ahead!
บอท
Okay.
ศัตรูอยู่ข้างหน้าครับ
เพราะว่ามันลงใต้ดินอะ
ท่านน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย น่าจะอยู่แถวๆเนี้ยแหละ ไม่กล้าเข้า รอเพื่อนมาก่อน
โอ้ย ตรงนี้มีศพเลยเว้ย
ใครมีเก็บเสียงยิงบอทหอคอยก็ได้นะ
ปืน ได้ เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้
ยิง
บนหอคอยยังไม่ได้ยิงนะ บอทยังไม่ได้ยิงนะ บนหอคอยอ่ะ
เรียบร้อย เก็บแล้ว
โอเคครับ
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ใครวะ ใครวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตกใจหมดเลย เราก็ตื่นตระหนก ไปเปิดกล่องตรงนี้ก่อน เปิดกล่องครับ
เพราะว่าตัวที่มันยิงบอทอะก่อนมันเฮ้ยมีคนสติล ไอ้เหี้ยสติล
สติลค่ะ
วิว มันก็รู้ว่า มีสติลเลย เฮ้ย
มาดิมาดิอยู่ไหนวะ กินยาก่อนเอ้ยเอ้ยยิงยิงมาเครื่องเข้าไปงานล่างแล้ว
สติลดาวตัวสติลดาว ตัวสติลดาวอ่ะ
สติลดาวสติลดาวใช่ไหมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง สติลดาวสติลดาวเตรียมตามไปซ้ำตามอีไดไป อยู่ไหนวะ เฮ้ยอะไรวะยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ยิงอะไรยิงอะไร มาด้วยมาด้วยมาด้วย
เหลือสติลตัว เดียวตัวเดียวตัวเดียวตัว
Watch out!
ตัวเดียวใช่
เดียว
Marked a location.
ไหมตัวเดียว
Watch out!
นี่ตัวเนี้ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาเลยเอาเลย
ตามมาช่วยกันตามมาช่วย อุ้ยลนลนลน
สวยสวยชุบชุบก่อน
Marked a location. Marked an enemy's death crate.
อันนี้ศพผมนะ
โอเค
อันนี้ศพผมอันนี้ ศพผม
Marked an enemy's death crate.
อันนี้ศพผม
ตายสองเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรตก
กินยาก่อน
พี่ปื้มพี่ปื้มศ พนี้อะไรตกอะ
Marked an enemy's death crate.
ศพนี้อะไรตก
เครื่องดื่มชูกำลังอีกอันหนึ่ง โอเค
ที่ลนมากเลยอะ เมื่อกี้ลนอะ
กระสุน
ผมมีนะประมาณ70กว่าลูกอะเอาไหม
โอเคเอา
70กว่าลูกอะ
เอา
กระสุน9 มมโยนทิ้งไป
แบ่งให้ไปสีก็ได้นะ
I got supplies.
ตรงนี้19ลูกอะยังเหลืออีก57ลูก เล่นบอมคู่ประหยัดกระสุนกว่า แล้วมีคนอยู่ในทองอะมีคนอยู่ในทองแน่นอนอะ เพราะก่อนที่มันจะเข้ามันจะมีบอทดักอยู่ไง
I got supplies.
มีคนเอากระสุนไหม
น่าจะมันน่าจะมีที่ทองอะ
I got supplies.
น่าจะมีที่ทองแต่ไม่ลง
โอเค น่าจะไม่มีใครเอาไป ลุยต่อลุยต่อ
Marked a location.
ไปครับไป ตอนนี้เหลืออีก 21 นาทีครับ เตรียมตัวลงไปข้างล่างครับ เพื่อล่าสมบัติ เรามีทั้งสองกระบอกครับ MK14 กับ MK12
เฮ้ยใต้ดินมีคนว่ะ
ใต้ดินใต้ดิน เอ้ย ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน
ใต้ดินมีคนจริงๆไงเห็นไหม
กอสติลกอสติลกอสติล
มันอยู่ ตัวเดียวหรือสองตัววะน่ะ
อยู่ทาง ตัวเดียวตัวเดียว
สอง
Marked a
ตัวเดียว
ตัวหรือตัว
location.
โอเค
อยู่ไกลๆอ่ะ
อ๋อโอเค
กอสติลอ่ะ
โอเค
โอเคครับ ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน
เดี๋ยวผมใครมี night vision บ้างอ่ะยืมหน่อยได้ไหม
ไม่มี ไม่มีเลย ไม่ได้เอาไหนมา ลำบากแล้วตานี้
โอเคขอบคุณครับ
ไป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  ลุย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  เฮ้ย ตายไปซะ ขอเปิดตรงนี้หนึ่งกล่องนะ ไม่ว่าอะไรนะ ไปแล้ว วิ่ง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  วิ่งเลยครับ วิ่งเปรี้ยว ศัตรูจะเกิดภายในอีก5วิ เกิดที่ไหนเอ่ย เกิดตรงกลางครับ โอเค ไม่เห็น
Someone has been here.
เฮ้ย มีคนเก็บของใช่ไหม
Okay.
โอเคครับ ไปเป็นกลุ่ม ไปทางไหนเอ่ย
ในโซนจริงๆอ่ะ เดาไม่ผิดอ่ะมีคนอยู่ในโซนจริง
เกาะกลุ่มกันไป
ระวังระวังโดนดักนะ
เฮ้ย อะไรวะ ใครยิงวะ โอ้ บอท บอท บอท
ไม่อยู่ใต้ดินอยู่เลย อยู่โถงขวานะเดินเดิน โถงขวาโถงขวา เห็นตรงที่ผมมาไง
Okay.
โอเคครับไป
อยู่โถงขวานะโถงขวา เห็น mark สีเหลืองผมไหมผม mark ตรงนั้นอ่ะมันอยู่แถวๆนั้นอ่ะ
นี่มีศพคนอะแสดงว่าตรงนี้มึงบวกกันมันหมาดเลยอะ
ตรงที่ผม mark กับพี่ mark สีเหลืองผม
โอเค
มันยืนเอ๋ออยู่
ไปสิว่ารออะไร ถ้า steel ตกนี่ก็ กลับเลยนะเนี่ยถ้า steel มันตกอะ เข้าไปเป็นของปีศาจจริงๆอะ กลัวมันดัก กลัวเจอลูกซองอะ ถ้าเจอลูกซองไอ้เหี้ยไม่ใช่ลูกซองโอ้ยเฮล
เฮ้ยโอ้ย
เฮลมี
เฮ้ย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 
อาทิ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตกใจหมดนึกว่าลูกซองไอ้ห่าเอ้ย
ปืนลั่นหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนยังงงยังงงกันอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหม มันตายหรือยังวะน่ะ
ใช่ เห็นเสียงตีมเดินมาทางไหนไม่รู้อะ
เมื่อกี้มันยิงพี่อะแล้วแม่งก็ หายเฉยเมื่อกี้มันยิงพี่อยู่ตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันหายไปไหนละ มาไวไปไวชิบหายเลย
หายตัว
โอเคครับเกาะกลุ่มกันไปเพื่อความอยู่รอด
มันยิงพี่นะ
ผมว่าเราเดินตามหาดีกว่า
มันหายไปไหน เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะ
จับคู่กันไป
เมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
จับคู่กันไป จับคู่กันไปอะ
รอมัน ฮะ เดี๋ยวรอดูนี่
จับคู่กันไปตามหามันอะ
ตรงนี้มันมืดอะ กลัวลูกซองไอ้เหี้ย มุมแคบอะกลัวลูกซองมากเลยอะ ก็คงโดนลูกซองนัดเดียวตายแล้ว อยู่ในโซนมืดหรือเปล่าวะเนี่ย
เสียงปืน อยู่ตรงไหนเอ่ย
ตัวหายไปได้ไงวะ
หาตัวให้เจอกัน
หายตัวไปอย่างลึกลับ
ของเต็มละ ตอนนี้เหลือเวลาอีก16นาทีครับ ยังหาตัว Steel Front ไม่เจอนะครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ยบอทยิงบอทยิง
ในโซนมืดวะ น่าจะอยู่ห้องมืด
เฮ้ยได้ night vision ด้วย
เสียงปืนใคร
เสียงปืนของหมายเลข3นะ
เฮ้ยลืมไปกระบอกนี้มี night vision นี่หว่า ไปเก็บได้ตอนไหนวะ ไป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  ไปแล้วใช่ไหม กระโดด กระโดด
โอ้จบแล้วไง ลงตก
โอเค ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มองไปดูสคูลนะ มาเอาสโคปไหนครับ
Marked a location. I got supplies. Okay.
โอเคโผล่ข้างนอกแล้วใช่ไหม ไป
ผมยืมของใครอะ
โผล่มาข้างนอกแล้ว
สโคปไหนอะ เมื่อกี้ผมยืมของใคร
คลิปนี้ก็ได้100,000ก็โอเคละอุ้ยปืนบอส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  เอาบอสไหมเอาบอสไหม
Marked a location.
เอาบอสป่ะ ถ้าเอาก็จัดเลยนะ
คนขึ้นไปด้านบนโคตรเร็วเลย ขึ้นไปด้านบนเลยรอบักเลย อ๋อเสียวอ่ะ โอ้ my god หวังว่าจะไม่โดนยิงตาย วิ่งไม่ได้
โอเคกระสุนหมดเปลี่ยนกระสุนก่อน
เพิ่งกดนะรอกัน
Okay.
รอกัน
กินเครื่องดื่มชูกำลัง มีของอะไรบ้างเนี่ย
เห็นแวบๆเหมือนคนนะ
กระสุนทิ้ง
คนหรือเปล่าไม่รู้อะ
กระสุนธรรมดาทิ้งไป
โอ้ยบอส ยิงแป๊บเดียวอะ เกาะเหลือ600อะ เกาะ6อะแพ้ลูกซองอะกระสุนม่วงอะโดนนัดเดียวอะ
อืม
โดนนัดเดียวเกาะเหลือ0อะ
ใช่
เปิดก่อน
คือ
กล่องนี้มีอะไร
แรงแรงมากเลยอะ
ผมว่าไม่ถึงศูนย์นะ
พี่โด
ก็น่าจะ
พี่เคยโดน
ลดทีละ200อะผมว่า
จัดสรรเลยไหมจัดสรรเลยไหม
ถ้าโดนเข้า 2 เม็ดอะ
มากของพี่โดนใกล้ๆเลยระยะนิดเดียวอะ ระยะแบบกระบอกปืนแล้วอะ
กดเลยครับ
กดเลยกดเลยโอเค
อ๋อ
ซิว่าได้อะไร
ระยะกระบอกปืนอะ
ไอ้ยะ
คือเกาะห้ายังไง
ปืนลูกซองอ่ะ
ลูกซองที่พี่โดนยิงเนี่ยใส่กา
ไป
ได้ป่ะได้ป่ะโอ้ยได้ด้วยได้ด้วย ได้ป่ะ เดี๋ยวเวลาโยนของครับ เอ้ยเก็บได้แล้วครับ ไซก้า
ไปจากคิวบิว
I got supplies.
นี่ปืนอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไงกันต่อ
โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเล่นสายลูกซองดีกว่า กลับเลยดีกว่ากลับเลยดีกว่าไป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 แล้วไปแล้วกลับกลับกลับ
มาอีกรอบอะ
ได้แล้วก็กลับครับ
รู้สึกตอนนี้มัน
โอเค เอ๊ะ
เหมือนจะขาดทุนนี่
ไปยิงบอสดีกว่า ไปยิงบอสอีกดีกว่า
มัน มีโอกาสได้หมวก6วันไอด้วยแม่งก็สติลอะ เพราะตอนที่พี่เล่นกับเพื่อนอีกคนอะพี่ก็ได้เหมือนกัน
Okay.
ได้หมวกวันเอา
เสียงปืน
จากบอสด้านในตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้
AW
สองตัว
เฮ้ยโดนยิงโดนยิง โอ้ตกใจหมด โอ้ตกใจหมดเลย ไปครับไป ไปล่าบอส ตรงข้างหน้าครับ ไปวิ่งไป เฮ้ยอะไรวะ ยังไม่มีอะไรใช่ไหมยังไม่มีอีกทีมเนาะ อันตรายจริงว่ายน้ำ
วังบักมันออกมานะ กลัวอย่างเดียวกลัวบักแม่งวิ่งออกมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระหน่ำยิงกระหน่ำยิงมัน เรียบร้อยสำเร็จ นอนก่อน
พี่ปื้มพี่ปื้ม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
on ไม้สามแป๊บเดียวนะ ผมจะมา on อีกทีตอนค่ำอะ
ของเต็มแล้ว
พรุ่งนี้ผมไม่อยู่อะ ไปเล่นต่อ เอ้าหมายสามไม่เอาของเหรอครับ
เต็มแล้วครับผม เต็มแล้วเต็มแล้ว
กดเลย มากดเลย เอาของด้วย มีแต่กล่อง SKS
โอเคเรากลับเลยดีกว่าไปไปแล้วกลับ
นี่ไม่ใช่
I got supplies.
SK ได้แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ว่าจะไม่เจอกับทีมอื่นนะ9 นาทีที่เหลืออยู่นี่ ตรงนี้มีคนเปิดของยังวะ ไปดูก่อนไปดูก่อน โอเค เฮ้ย ยังไม่มีใครเปิดครับ เปิดเลยดีกว่า อุ้ย อื้อหือ คุ้มค่าจริงๆ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ 8 นาที ทีมน่าจะไปโลฮานไปแล้วครับผม อุ้ยแท็บเล็ต อุ้ยสุดยอด ไปไปไป เราขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีคน เอาของใส่ก่อน อย่างน้อยก็ ตายก็ยังมีของ100,000ยังไม่ขาดทุนมากนัก ขาดทุนดิ ถ้าตายของตก ใช่ไหม ไปดีกว่า ไปดีกว่า เหลือเราคนเดียวแล้ว รีบเร็ว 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 โคตรลุ้นเลยว่ะ กลับแล้ว อย่ามีใครตามเรามานะ เจ ได้เท่าไหร่ ได้ 389,000 ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ